สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญห้าสิบสตางค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างนะครับแต่สวยงามเอาการครับเนี่ยเพิ่งได้มาครับเนี่ย ไปหาอาแปะท่านนั้นเลยครับท่าน อาแปะเขามีอยู่เขาก็เลยมาให้ผมครับ ได้มาแค่เหรียญเดียวนี่แหละครับท่านทั้งๆที่ผมต้องการเยอะกว่านี้ด้วยแต่ไม่มีครับ แกให้ผมแค่ในราคามาแค่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน แกบอกว่าแกไม่มีครับเพราะ จริงๆแล้วแกขายเหรียญละร้อยนะครับเนี่ยเหรียญหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับเนี่ยเหรียญห้าสิบตังค์แบบนี้ครับ แต่ที่แกให้ผมสิบบาทเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมไปอุดหนุนแกบ่อยครับไปแทบทุกอาทิตย์ครับบางอาทิตย์ก็ได้บางอาทิตย์ก็ไม่มีก็ไปคุยกับแกว่ามีอะไรก็เก็บไว้ให้หน่อยนะก็อย่างนี้นะครับท่าน ตามภาษาคนที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ แต่ให้ซื้อขาย ซื้อซื้อเขาเยอะๆแพงๆนั่นคงคงไม่มีปัญญาครับก็มีอยู่นะที่ที่แก่แต่ไม่มีเงินซื้อจริงๆครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะได้ดูนะครับคือ เป็นเหรียญอะไรเหรียญห้าสิบสตางค์นั่นแหละครับเป็นปีพศอะไรครับท่านแล้วพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านจะได้รู้เองนะครับ เราไปดูลักษณะของเหรียญครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญเป็นอลูมิเนียมบอลนะครับท่านอลูมิเนียมบอลบอลนะครับท่านหรือว่าสีทองเหลืองนั่นแหละครับท่าน สวยงามเหมือนกันนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมก็มีรอยขูดขีดอยู่นะครับเนี่ยคือเหรียญยังไม่ทำการล้างครับท่านอันนี้ไม่ได้ขูดขีดนะครับแค่เป็น ถูกอะไรมาแค่นั้นเองครับไม่ใช่ขูดขีดนะครับปกติธรรมดานั่นแหละแต่ยังไม่ได้ทำการล้างแค่นั้นเองครับก็เลยเป็นลักษณะนี้ครับ บรมรูปพระองค์ท่านสมบูรณ์แบบมากครับดูสิครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับไม่มีรอยเนื้อกงเนื้อเกินให้เห็นชัดเจนเลยครับท่านไม่มีเลยเลยครับ ขอบเฟืองเป็นไงครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอเคมากครับขอบเฟืองครับสวยงามจริงนะครับเนี่ยดูใกล้ก็ได้ครับ ดูครับสวยงามเหมือนกันนะครับขอบเฟืองไม่เคยมีการสึกหรอเลยครับ ทั้งที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยับเยินมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ย นี่ครับมาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นตาแผ่นดินนะครับเนี่ยรัฐบาลไทยห้าสิบสตางค์นี่ครับห้าสิบอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือ สตางค์ครับคือซอเสือกับต่อเต่านั่นแหละครับท่านพศสองพันห้าร้อยนะครับท่าน สองพันห้าร้อยนะครับพศนี้ไม่ธรรมดานะครับสวยงามจริงนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ครับ เดี๋ยวนี้ครับเหรียญหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ไม่ต้องพูดถึงที่ในระดับ ยู เอ็น ซี แล้วครับท่าน ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ตอนนั้น เขาให้ราคาอยู่ที่ เรามาดูน้ำหนักกับ น้ำหนักกับความหนาของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับว่ามันราคาจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ จำนวนการผลิตด้วยครับท่าน เหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์พระบรมรูปตาแผ่นดินนี่นะครับท่านปีพศสองพันห้าร้อยนี่นะครับท่าน ชนิดราคาห้าสิบสตางค์ครับขนาดยี่สิบสามมิลลิเมตรน้ำหนัก สี่จุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเหรียญนะครับท่านย้ำอีกทีนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้าล้าน แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเหรียญนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี ของข้อมูลเก่าครับ เขาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับท่าน แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาสูงเหลือเกินครับท่าน เป็น ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเลยครับท่านเพราะมันหายากมากครับในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วนะครับ ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทนะครับ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ครับไม่ใช่แบบนี้ครับ มันมีสอง แบบพูดง่ายๆคือมันมีสองบล็อกสิครับ บล็อกหนึ่งจะเป็นพระเศียรเล็กบล็อกหนึ่งจะเป็นพระเศียรใหญ่ครับ ลักษณะ แตกต่างกันพอสมควรครับท่าน เหรียญนี้จะเป็นพระเศียรเล็กเช่นกันครับเอ้ย บล็อกไหนเนี่ยงงเลยเนี่ยมองไม่เจอเลยมองไม่เห็นเลยครับ ลักษณะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กหรือว่าบล็อกเล็กบล็อกใหญ่นะครับท่าน พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นี่ตัวหนังสือจะชิดกันครับท่าน พิมพ์ใหญ่ตัวหนังสือจะชิดกันครับ พิมพ์เล็กจะห่างกันครับท่าน สำหรับพิมพ์เล็กนั้นนะไม่ต้องพูดถึงครับราคานะครับไม่ธรรมดาแน่นอนถ้าตุกเลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันครับปากกาผม เข้าไปได้พอดีแล้วก็ ซอเสือต่อเต่านี่ครับห่างกันครับแล้วก็จุดตัวนี้ก็ห่างออกมาครับ นั่นแหละครับราคาตกอยู่ที่เท่าไหร่ท่านรู้ไหม ตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละสองแสนบาทนะครับท่านถ้าใครมีเต็มตัวรวยได้เลยนะครับท่านสำหรับ เหรียญ พิมพ์เล็กนะครับท่าน พิมพ์เล็ก ใช่พิมพ์เล็กหรือเปล่าเนี่ยมองไม่ชัดเจนนะครับใช่ครับท่าน พิมพ์เล็กจะห่างกันครับท่านแต่พิมพ์ใหญ่นี่นะครับชิดกันครับท่านถ้าใครมีแบบพิมพ์เล็กนะครับตัวเลขห้ากับเลขศูนย์จะห่างกันอยู่หัวปากกานี่ครับท่านนี่ครับซอเสือกับต่อต่อก็ห่างกันที่หัวปากกาผมนี่ครับท่าน ท่านจะได้ทันทีนะครับราคาสองแสน สองแสนบาทเต็มๆเลยครับท่านและสภาพดีนะครับสองแสนห้าหมื่นบาทไปเลยครับท่านสภาพอย่างนี้นะครับถ้ามีอยู่สวยๆอย่างนี้ครับ สองแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นถึงสองแสนบาทได้ชัวร์เลยนะครับ